สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีคนไทยเพื่อนๆต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปปลาว สบายดี ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่ขอบคุณสำหรับนะคะสมาชิกเก่านะนะคะ ช่วงนี้อย่างไรก็ดูแลสุขภาพนะคะเนาะนะคะ มีโรคระบาดนะ แล้วก็ขอให้มีความสุขต้อนรับปีใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาเช็คพลังงาน soulmate ของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวพิจิกเป็นธาตุน้ำนะคะ soulmate นะคะในนิยามคำนิยามของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนาะนะจำนงอิสระของคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่ เขาจะเป็นเนื้อคู่แบบ สมพลกันเนื้อคู่เป็นแบบว่าช่วยเหลือเกื้อกูล หรือจะเป็นเนื้อคู่แบบ karmic นะคะ หรือจะเป็นเนื้อคู่ที่เป็นแบบคู่แท้คู่บุญวาสนาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในพลังงาน energy ของคุณนะคะ ตามความรู้สึกของคุณนะคะ เป็นแบบอิสระเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ channel นี้นะก็คือราศีพิจิกนะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับแบบของไทยนะคะ ก็นะคะ ถ้าท่านใดที่มีพลังงานนะคะ ที่คิดว่าเป็นชาวราศีพิจิก แบบราศีลัคนาโหราศาสตร์ไทยก็สามารถดูได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวส่องคนที่เข้ามาส่องก็นะคะ สามารถดูได้นะ ไม่ว่าคุณจะนะคะมาส่องเป็น มีแฟนเป็นพิจิก เป็นแฟนเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ Energy ก็นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เอาละค่ะนะคะ นะคะ channel ของหมอแจนนะคะ เปิดนะคะให้บริการช่องทางก็คือนะคะ add ไลน์นะคะอย่างเดียวเนาะการดูดวงส่วนตัวนะคะนะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุยผ่านไลน์นะคะสามสิบนาทีไม่เปิดกล้องนะคะนะคะแล้วก็นะคะโอนเงินนะคะ แล้วก็ระบุวันเวลาที่คุณต้องการดูนะคะ หรือนะคะรอนะคะ ถ้าคุณอยากดูวันนั้นนะคะหนึ่งไม่เกิน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะคะ คุณจะได้คิวที่ดูดวงนะคะนะคะ คนที่ add ไลน์มานะคะ อ่านรายละเอียดที่นะคะใต้ description หรือใต้คอมเมนต์ให้ละเอียดที่หมอปักหมุดไว้ก่อนนะคะว่านะคะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ ใช้อะไรบ้างเนาะขอคุณที่พร้อมโอนนะเป็นแบบพิมพ์คำถามคำถามไหนที่หมอไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่านรายละเอียดมาให้ครบถ้วน การจัดเลขมงคลนะคะ เสริมดวงการงานการติดต่อสื่อสารความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือใครอยากจะหาแฟนต่างชาตินะคะ คนนะคะติดแฟนต่างชาติที่รวยที่หน้าตาดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถจัดเลขเสริมดวงได้นะคะ อันนี้เห็นผลชัดเจนนะหมอบอกเลย และโดยเฉพาะเลขความรักเก่าคนรักเก่าติดต่อมาหมอบอกเลยอะทุกเคสทุกกรณีที่หมอทำไปเห็นผลดีมาก หมอบอกเลยหมอกล้าพูดเลยนะคะว่าอันนี้คือดีจริง นะคะ และรีวิวหมอมีเยอะมากหมอบอกเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ได้แพงนะ บางคนได้ไปปุ๊บเงินเนี่ยจะเด่นก่อน เงินงานเนี่ยจะเด่นก่อนเลย ความรักเนี่ยดีนะคะหมอบอกเลยนะนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่านะคะหมอบอกว่านะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าและศรัทธาไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้หรอกนะคะ หมอเป็นผู้นะคะ ที่ทำตัวเลขจัดตัวเลขให้คุณ คุณเป็นผู้ที่มีบุญบารมีดีพร้อมที่จะได้ ถ้าคุณซื้อนะคะลอตเตอรี่เนาะนะคะหกใบเจ็ดใบอย่างเงี้ยถ้าไม่ถูกเราก็ไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าคุณรับเลขมงคลไปนะคะ นะคะ เราเจองานเจอธุรกิจที่ดี เจอคนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู เจอสายเปย์เราได้แต่งงานกับคนที่ฐานะดีนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะคะเนาะนะคะ หมอบอกเลยใครที่ได้ไปเนี่ยนะคะเฮงปังทุกวันนะคะ หมอบอกเลยนะ เอาละค่ะนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะนะคะ ชาวคุณพิจิกนะ คุณพิจิกนะคะ เดือนมกราคมนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะกด subscribe นะคะ เพราะว่านะคะเราจะได้นะคะอ่าดูกันทุกเดือนนะนะคะ ไพ่พลังงานแรกของคุณนะไพ่ The Strength นะคะ คุณพิจิกคะคุณมีพลังงาน energy ของความมั่นใจในตัวเองมากเลยเนาะนะคะ โสดแบบเหงาโดดเดี่ยวต้องเข้มแข็งต้องอดทน ดูแลตัวเองได้เข้มแข็งทั้งกายใจเลยนะคะ คุณต้องเข้มแข็งเนาะในอารมณ์ความรู้สึกบางครั้งคุณก็แบบอยู่แบบเหงาๆมีพลังงาน energy ปกติคุณเป็นธาตุน้ำแต่ทำไมเดือนมกราคมคุณเป็นธาตุไฟคะคุณพิจิก นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่นะคะติดต่อสื่อสารกับใครทางออนไลน์คะนะคะ คุณพิจิกเนาะแต่เขาคนนั้นนะคะ เป็นคนที่นะคะอาจจะเจ้าชู้ก็ได้ อาจจะเจอคนที่รักอิสระนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้ไม่ให้สถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณพิคุณพิจิกนะคะไพ่ The Fool นะนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะเจอ นะคะเป็นเป็นการรอคอยนะคะ ต้องเป็นการรอคอยอืมตอนนี้คุณกำลังรอคอยเขาคนนั้นนะรอคอยให้เขาเดินทางมาหาก็ได้ รอคอยคนต่างชาติ รอคอยเขาติดต่อกลับมาอะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างนะคะ ทีนี้ตอนนี้เรามาถามว่านะคะ คุณ soulmate ของคุณพิจิกนะคะ ในเดือนมกราคมคุณรู้สึกอย่างไร ว้าว Ace of Cup นะคะ Ace of Cup นะคะ ก็คือนะคะ เตรียมมอบความรักความรู้สึกให้คุณนะคะ มีพลังงานความรักขึ้นมาเต็มเปี่ยมเลย เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนอายุมากกว่าคุณก็ได้ เป็นคนที่คงแก่เรียน เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ ตอนนี้อาจจะทำงานด้านชีวิตจิตวิญญาณหรือทำงานหนักอยู่ก็ได้นะคะ เขาคนนี้นะนะคะ อืม เป็นผู้ที่รักสันโดษนะคะ มีพลังงาน energy นะคะ ว่าตอนนี้เขากำลังเครียดนะนะคะ อยากนะคะ อยากมอบความรักให้นะคะ อยากเจอคุณพิจิกเหลือเกินนะคะ อยากมีความรักให้ตอนนี้เครียดทุกข์เศร้าทำงานหนักหรือว่าถ้าไม่ได้ติดต่อคุณพิจิกมาก็ มีความรู้สึกว่าก็ยังรักอยู่เขาเครียดนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับตัวเองหรือมีโลกส่วนตัวของตัวเอง หรือในอดีตเขาจะเคยเจ็บปวดในความรักความสัมพันธ์เขาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้คุณพิจิกใจคุณพิจิกล่ะคะเป็นอย่างไรตอนนี้นะ ใจคุณพิจิกบอกว่านะคะ Ace of Wands นะ มีใครนะคะ ยื่นความสัมพันธ์ให้คุณแล้วไหมมีคนยื่นไมตรีให้คุณใช่ปะแต่คุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ คุณบอกว่าคุณนะคะยังไม่ตัดสินใจนะคะ มีความเริ่มมีการติดต่อสื่อสารบางสิ่งบางอย่างกับบางคนอาจจะมีการยื่นไมตรีให้นะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครบางคนมานะคะ แล้วก็คุณรู้สึกตัดใจไปในที่คุณต้องเข้มแข็งอาจจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง สถานการณ์ที่หยุดนิ่งไป นั้นนะคะ นะคะ ใจคุณพิจิกรู้สึกว่านะคะ ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วนิ่งแล้วหยุดเงียบหรือมีแฟนมีภรรยาแล้วเนี่ยนะคะ คุณพิจิกไม่เอานะ คุณพิจิกอยากได้นะคะ คนที่มาดูแลเยียวยาใจแล้วก็นะคะ มีฐานะทางการงานการเงินมาดีพร้อมนะคะ พร้อมที่จะเป็น Empress ของเขาหรือพร้อมที่จะเลือกคุณพิจิกที่จะเป็นคนที่ได้มาแต่งงานกันนะคะ ไม่ไม่ได้อยากได้ความรักที่มันทุกข์นะคะ มันต้อง คือแบบว่าไม่อยากได้คนรักที่เป็นแบบเลี้ยงคุณพิจิกเหมือนบุฟเฟ่อะหากินเอง อืมทำงานแบบเป็นผู้หญิงเก่งไปอะนะมีแฟนเหมือนไม่มีแล้วไม่ได้มาดูแลเรา แล้วคุณพิจิกก็ต้องคอย support เรื่องเงินทอง แล้วทำให้คุณเหงาเศร้าซึม คือแบบว่าไม่มีดีกว่า คุณพิจิกคิดแบบนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจใช้หนึ่งดาบว่า ถ้ามาแล้วไม่ดีหรือ พูดตรงๆเลยนะ ถ้าไม่ได้รวยนะเออฉันไม่เอาเลยจริงๆนะคะนะ เอาละนะนะคะ ราศีอะไรธาตุอะไรนะนะคะ ที่มีพลังงาน energy นะคะ ที่เกี่ยวข้องกันนะ แล้วก็เดือนมกราคมนะนะคะแปดเหรียญ อาจจะมีพลังงานชาวราศีสิงห์ชาวราศีกัน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินราศีกันก็ได้นะคะ คุณพิจิกนะคะ อืมเขาคนนั้นอาจจะอยู่ไกลนะคะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำก็ได้พฤษภกันมังกร อาจจะเป็นคนที่ทรงเสน่ห์หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติที่หน้าตาดีนะคะ ราศีเมษนะคะ เป็นคนที่นะคะประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานก็ได้ อาจจะเป็นคนชอบควบคุม control หรืออาจจะถ้าเป็นคนไทยก็มียศตำแหน่งนะคะที่สูงยศตำแหน่งที่ดี เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการอะไรแบบนี้นะนะคะ นะคะเขาคนนั้นอาจจะมีฐานะดีด้วยอ่ะถ้าเป็นชาวต่างชาตินะ มีเสน่ห์เออนะคะพูดจาดีแล้วก็เขาไม่ชอบให้ใครมาควบคุม control ในความสัมพันธ์อาจจะรักอิสระก็ได้ แต่ก็เป็นเจ้าของกิจการธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละนะคะ นะเอาละค่ะทีนี้อ่าเรามาดูว่านะคะ อืมคุณพิจิกนะคะ ตอนนี้ก็นะคะ มีคนยื่นไมตรีให้ แต่คุณพิจิกก็บอกว่ากำลังโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะตอนนี้ฉันโสดสวยแล้วรวยมาก แล้วก็อยากอยู่กับตัวเองนะคะกำลังเอ่อกำลังเรียนรู้กับชีวิตจิตวิญญาณของตัวเองก็ได้นะคะ ตัดสินใจ เพราะว่ากำลังเจ็บปวดอยู่กับ ที่ต้องเคยไปวิ่งตามความรักอาจจะแตกต่างอายุฐานะวัฒนธรรมภาษาอะไรก็ได้ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้นะคะ คุณติดต่อสื่อสารกับใครบางคนก็ได้ทางโซเชียลทางออนไลน์นะคะ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณกำลังรู้สึกหนักเหนื่อยในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะได้รับรู้ว่าเขาคนนั้นนะคะ เจ้าชู้มีคนของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ปล่อยความสัมพันธ์ที่เป็นอิสระหรือเจอคนเจ้าชู้มา คุณกำลังเครียดคิดวิตกกังวล ตอนนี้ถึงแม้มีใครเข้ามาใหม่มี energy พลังงานที่จะเป็น soulmate หรือเป็นอะไรเนี่ย คุณพิจิกก็ขอนอนพัก อืม ขอพักกายพักใจนะ อยากได้ความรักที่ดี อยากได้แบบผู้นำนะคะ ผู้นำตัวเองอ่ะ เออ มีทั้งงานมี เขาเรียกยังไงอ่ะ เอ่อ ผู้นำแบบดูแลเราได้อ่ะ ไม่ต้องเราไม่ต้องเหนื่อยอะไรแบบนี้นะ ไม่ต้องเหนื่อยอะไรประมาณนี้นะคะ มี energy พลังงานว่าอาจจะติดต่อสื่อสารกับคนทางไกล มีสิทธิ์เป็นคนต่างชาติสูงมากนะนะคะ แล้วก็เขาคนนั้นอาจจะมีวัฒนธรรมภาษาทางบ้านเขาอะที่นะคะยึดติดแบบหัวโบราณด้วยนะคะยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของเขาที่เคร่งครัดเคร่งศาสนานะคะเนาะอืมอาจจะแตกต่างศาสนาด้วยนะคะเนาะแล้วก็มีความรอคอยที่จะมอบมอบความรักให้กันบางคนเนี่ยอาจจะได้คุยได้ติดต่อสื่อสารเริ่มปฏิสัมพันธ์กันแล้วนะคะแต่ยังไม่มีความมั่นใจว่าเขาคนนั้นอาจจะพูดบางสิ่งบางอย่างว่า ปีหน้าเดือนมกราหรือเดือนไหนเดือนไหนอะไรประมาณนี้ที่คุยกันว่าจะมีการ อ่ามีการพูดเรื่องในอนาคตนะอาจจะเป็นการมั่นหมายแต่งงานเป็นการที่แบบว่าเอ่อบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะมีการอาจจะรอคอยมาเจอกันก็ได้ถ้าคนที่ยังไม่เคยเจอกันนะ นะคะ energy พลังงานเป็นแบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูว่าข้อความรักที่คุณ soulmate อยากส่งอะไรให้คุณพิจิกว้าวคนใหม่เข้ามาเลยค่ะ new new ว้าวไพ่ The Sun นะ เนี่ยหมอแจนดึงพลังงาน soulmate นะเกือบทุก คุณไปย้อนดูได้เลยนะถ้าคุณแบบว่าดูที่เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณดูที่ เออเขาเรียกอะไรอ่ะคุณดูที่คลิปหมอเห็นไหมตอนช่วงนี้หมอจะไม่ได้ทำหน้าปกคุณจะสังเกตเห็นไหม soulmate หลายคลิปเลยนะได้ไพ่ The Sun ทางนั้นเลยอ่ะโอ้การเริ่มต้นใหม่นะคะเป็นคนที่หน้าตาดีโปรไฟล์ดีรูปร่างหน้าตาดีฮอตแล้วก็เคมีตรงกันบางคนก็มีพลังงานชาวต่างชาติคนนั้นที่เด็กกว่าคุณก็ได้อืมอาจจะเป็นราศีเมษก็ได้นะคะเนาะ อืมไพ่ The Sun อ่ะเขาบอกว่าคุณพิจิกเป็น The Sun สำหรับเขาว่ามีพลังงานของความเป็นเด็กได้ด้วยนะหรือจะเป็นการ reunion นะคะความรักเก่าคนรักเก่าตั้งแต่สมัยเด็กสมัยประถมมัธยมมหาลัยวิทยาลัยก็ได้นะคะความสุขของคุณจะกลับคืนมานะคะความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเศร้าเสียใจรักสามเศร้าเราสามคนหรืออะไรเนี้ยนะคะ Wheel of Fortune มันเป็นพรหมลิขิตนะคะเขาอาจจะนะเคยเศร้าเสียใจหรือจะเป็นตัวคุณก็ได้ ตอนนี้เขาบอกว่าพรหมลิขิตมันทำให้เรานะคะ จะได้มาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คือเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอย มีความหวังรอคอยมานานแสนนานก็ได้ มีไพ่ The Star นะคะ เพิ่มมาคือราศีกุมนะคะ Energy ประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาดูไพ่เอ่อไพ่แม่มดนะ ว่าอยากจะบอกอะไรนะคะ ชาวพิจิกนะ คุณพิจิกนะคะ ว้าว คุณพิจิกกำลังจะเจอคนที่เคมีตรงกัน The Sun กับ The Star เนี่ยคือเป็นคนที่เราหมายปองก็ได้ หรือเขาเป็นคนที่นะคะ รูปร่างหน้าตาดีโปรไฟล์ดี อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะ เออ แล้วก็บางคนก็มีชื่อเสียงเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นดาราเป็นซุปตาอะไรพวกนี้นะคะ น้องก็ได้ หรือเป็นคนที่ เป็นคนที่ฮอตนะอืมนะ คือแบบว่า เคมีตรงกันเวลาเราคุยกับเขาแล้ว บางคนนะคุณพิจิกบางคนอายุ สามสิบ จะ สี่สิบ แล้วหรือว่า สี่สิบ กว่า ห้าสิบ หกสิบ อะไรก็แล้วแต่เนาะบางทีเจอคนนี้ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ สิบสี่ อีกครั้งอ่ะเออมาทำให้ชีวิตฉันหัวใจฉันก็ชุ่มกระชวย เขาจะไม่ทำให้คุณพิจิกอ่ะรู้สึกเบื่อเออเบื่อหน่ายเบื่อแบบ เออชีวิตแบบว่าก็อยู่ไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ไม่มีแบบว่าไม่มีความหวานหวามในหัวใจไม่มีแบบอารมณ์หวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยนานแล้วที่ฉันไม่ได้รู้สึกแบบเนี้ยเออ Energy ไพ่แม่มดบอกว่าว้าวนะสี่ไม้เท้า นะคะอาจจะมีการพากันไปเปิดตัว ถ้าเกิดว่าคนไหนที่นะคะสามารถเดินทางหากันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเจอกันนะ อาจจะมีการไปเฉลิมฉลองนะคะพาไปหาคนเออในครอบครัวมีการแนะนำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เนาะโอ้เห็นไหมคะเนี่ยโอ้ นะคะ energy ความรักหวานแหววเลยนะคะ ต่อมานะ ว้าวโอ้นะคะเป็นไพ่ จะบอกว่าเหมือนแบบความรักทางชีวิตจิตวิญญาณคุณเลยคนนี้นะคะ Soul Connection มาแล้วนะคะจะว่าเป็นความรักเก่าก็ได้ จะเป็นความรักในอดีตชาติอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ โอ้โหไพ่ Strength สองใบเลย คุณพิจิกบางคนก็นะคะ เอ่อบางทีก็บอกว่าฉัน ยังไม่ต้องการใครมาดูแล เข้มแข็งดูแลตัวเองได้ บางคนก็ยังไม่เปิดใจนะคะ The Lover มีพลังงานราศีสิงห์กับราศีมิถุนนะคะ ที่ใกล้กันนะคะนะคะ เป็นความรักนะคะ ในแบบว่าเออคนหน้าตาดีนั่นแหละเขาเปิดเพิ่มหนึ่งใบ นะคะ ตอนนี้นะคะเขาคนนั้นนะคะ มีพลังงานที่จะมาถึงคุณมาหาคุณแบบอย่างรวดเร็ว มีการติดต่อสื่อสารอะไรก็แล้วแต่อาจจะผ่านงานผ่านออนไลน์อะไรได้หมดนะนะโซเชียลเนาะนะคะหรือผ่านเพื่อนเก่าก็ได้ มันจะมีหลายเอ่อมีหลายเอ่อเขาเรียกไงอ่ะมีหลายข้อนะข้อหนึ่งก็คือเพื่อนเก่านะคะ กลับมาเป็นคนที่จะเป็น soulmate เรา ข้อสองนะคะ ฉันอยู่มีความสุขดูแลตัวเองได้ ฉันรอคนเก่า ฉันเอ่อไม่เลือกคนใหม่ ฉันไม่รอใครทั้งนั้น ฉันกำลังเรียนรู้ชีวิตจิตวิญญาณ ฉันมีความสุขดี ฉันดูแลตัวเองได้ ฉันขอโสดอิสระสบายใจ โอเค ก็ได้ตามนั้น นะคะ อีกสามก็คือเป็นคู่รักทางชีวิตจิตวิญญาณที่เรามาเจอใหม่ๆ new new เลยซิงๆเลย แต่อาจจะคุณผู้หญิงที่อายุเยอะมากๆ ก็อาจจะได้เจอผู้ชายอายุน้อยกว่า ห้า ปี สิบ ปีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อสามนะคะ ก็คืออาจจะเป็นวัยที่แบบใกล้ๆกันหรือไล่เลี่ยอะไรกันนะ วัยไล่เลี่ยกันก็ได้นะคะเนาะ ก็คือแบบว่าเป็นคนที่เอ่อเคมีตรงกัน เช่น คุณชอบเที่ยว adventure ชอบเที่ยว ชอบรักอิสระอะไรเงี้ย ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นคล้ายกันเหมือนกัน คือแบบว่าจะเป็นแบบรสนิยมเดียวกันนะคะ เร็วๆนี้อาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขามาก็ได้นะคะ คนไหนที่นะคะ รอเขาเรียกอะไรอะชีวิตจิตวิญญาณของคุณนะคะเนาะนะคะ คุณพิจิกนะ เดี๋ยวหมอจะเปิดไพ่อ่า Love Oracle เพิ่มให้แล้วกันนะคะ คุณพิจิกนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Love Oracle นะคะว่านะคะ คุณพิจิกนะคะ เดือนเอ่อ มกราคมนะ จะเจอ soulmate หรือจะเจอแบบไหน soulmate ประมาณไหน ความสัมพันธ์ประมาณไหนยังไงนะคะ ให้อ่า Love Oracle นะคะ อ่า Love Oracle บอกนิดนึงนะว่า โอเค เขาบอกว่า ในความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีอ่ะคุณอะ break up นะ separation นะคะ stop นะคะเขาบอกว่านะคะ คือเขาบอกว่าคุณเคยหยุดนิ่งความสัมพันธ์กับใครไป คุณก็เลยเบรกตัวเอง อืมนะ คัสเซ็ต นะคะ คือ คือไปถึงว่าคุณคิดถึงแต่เรื่องในอดีต คิดถึงกับความรักครั้งเก่า energy พลังงานคุณเหมือนไม่ค่อยเปิดนะคะ อืมนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณทำอะไรอ่ะ เอ่อ คุณเน้นโฟกัสทำงานทำเงิน แล้วก็เน้นความสำเร็จของตัวเอง คือคุณเข้มแข็ง อืมนะคะ เข้มแข็งแบบทำงานหาเงิน working ก็คือกำลังโฟกัสเรื่องงานมากกว่าความรัก ถ้าคุณคิดว่าคุณโฟกัสความรักเนี่ย งานคุณจะเสีย แล้วก็คุณก็เหมือนแอบรอคอยคนเก่า คนเก่าที่เคยหยุดนิ่งความสัมพันธ์ไปอ่ะ อืม คุณยังไม่ลืมความรู้สึกในอดีต ความรู้สึกในอดีตที่คุณเคยมีตรงนั้นน่ะ มันยังอยู่ในความรู้สึกความคิดของคุณนะคะ ความสุขครั้งนั้นหรือความเจ็บปวดครั้งนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณยังเก็บไว้ในความทรงจำในหัวใจคุณอย่าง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 เยอะอะค่ะนะคะ แบบไม่เปิดพลังงานก็เลยอยากอยู่แบบโสดๆไปก่อน แล้วก็ เอ่อก็มีความสุขดี ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะเนาะ แต่ทีนี้มันมี energy ไพ่อีกหนึ่งใบออกมา มันบอกว่า love call นะ someone express love นะ เอ่อก็คือ a message of love นะคะ thinking of you and Resting you know นะคะ ก็คือหมายถึงว่านะคะใครบางคนนะคะนะคะจะส่งข้อความรักหรือโทรหาคุณกำลังนะคะกำลังคิดนะคะกำลังคิดจะส่งข้อความจดหมายเมลนะคะมาหาคุณ คุณรู้บ้างไหมคุณฟังสินะอ่ะคุณฟังสิ คุณอ่าคุณฟังข้อความรักนะคะอ่าจากจากจากเขาสิเอออะไรประมาณนี้นะใครบางคนกำลังเข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะอืมนะคะ เอ่ออันนี้เขาบอกว่า <coughs> คือ the เอ่อ the the golden mirror นะคะ ก็คือกระจกที่มันมีรูปหัวใจสีทองนะ คือสีทองเนี่ย คือมันจะเป็นว่าเวลาเราส่องกระจกนะคะ มันจะสะท้อนนะคะ ตัวตนของใครที่ยืนหน้ากระจกก็คือตัวเราใช่ไหมคะ เออ นะคะ เขาบอกว่านะคะ ใจของคุณน่ะนะคะ พร้อมนะคะ อืม นะ one sided relationship love bombing นะคะ คุณพร้อมไหมเออ อ่ะ ไม่ต้องถามใครค่ะ ใจคุณลึกๆเนี่ยนะคะ พร้อมที่จะเปิดรับพลังงาน relationship ครั้งใหม่นี้ไหม พลังงานความรักที่นะคะ มันจะเข้ามาเนี่ย เออ คนหนึ่งในใจคุณที่อยู่ในใจคุณเนี่ยนะคะ เออ ไพ่อันเนี้ยมันจะเหมือนว่านะคะ คุณเคยเจอกับคนที่ไม่ได้รักตัวคุณเองนะ่ะ คุณยังจะรักเขาอยู่ไหม คุณส่องกระจกสิแล้วคุณรักใครไหมในนั้น เออ อ่ะ ประมาณนี้เออ คุณต้องรักตัวคุณเองก่อนที่จะไปรักใครที่คน จะไปรักใคร คนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณอะไรประมาณนี้เออ นะคะ ประมาณนี้นะไพ่อันเนี้ยนะคะ เขาบอกว่า addiction นะ addiction เลย อ่ะ addiction เลยก็คือ addiction ก็ก็รู้อยู่แล้วเนาะ อืม นะ controlling นะคะ has a box อืม ก็คือคุณนะคะ ลากอดีตนะคะ ที่คุณไม่เปิดใจใครเข้ามาเพราะว่าคุณลากอดีตเห็นไหมคะ หัวใจที่คุณใส่โซ่ไว้ คุณบล็อกความรู้สึกคุณปิดกั้นหัวใจตัวเองนะ controlling เนาะนะคะ อืม position นะคะ possession นะคะ ก็คือคุณบล็อกนะคะ คุณผูกหัวใจใครไว้สักคนหนึ่ง คนที่คนนั้นที่เคยทอดทิ้งคุณไปนะคะ คุณล่ามโซ่หัวใจของเขาไว้ แต่ตัวจริงนะคะ เขานะคะ อาจจะไปไหนแล้วไม่รู้ แต่คุณนะคะ ก็ยังเหยียบ เออไม่ใช่ค่ะ ก็ยังเหมือนว่าเอาตัวคุณน่ะไปผูกกับเขาไว้ เอาตัวคุณเอาชีวิตจิตวิญญาณน่ะไปผูกยึดติดกับเขาไว้ ทำให้คุณไม่สามารถเปิดใจหรือรับใครเข้ามาในพลังงานในความรู้สึกของคุณนะ ก็บอกว่าที่ผ่านมามันมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะจับได้ ตอนนี้ เขาบอกว่าพลังงานจะมาเข้ามาแบบสายฟ้าแลบเลย เออ shocking new surprise นะคะ ก็บอกว่า transformation อะนะคะ เหมือนหกถ้วยกับ เอ่อ The Sun เห็นไหมคะ transformation ก็คือการกลับมาของใครแบบ surprise นะคะ change มันมีความเปลี่ยนแปลง shocking new ก็คือ lighting อ่ะ เออ เหมือนเราฟ้าแลบปั๊บอย่างเงี้ย เออ คนนี้กลับเข้ามาแวบหรือใครก็ได้ บางคนบางคู่บางกรณีคือคนใหม่เข้ามาใหม่อย่างรวดเร็ว บางคนก็คนเก่ากลับมาอย่างรวดเร็ว มันก็บางคนอาจจะไม่ได้กลับมา บางคนอาจจะไม่ได้เจอใครอะไรเหมือนกันนะคะ เนาะ ก็คือลบล้างพลังงานในอดีตก่อน อันนี้คือถ้าคุณอะจะเปิดพลังงานที่รอ soulmate นะคะ Love Oracle บอกแบบนี้นะนะคะ ชาวพิจิกจาเนาะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อ่า เป็นกำลังใจให้หมอแจนเนาะ JP16 tarot Channel นะคะ จ่ายค่าครูด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะคะเนาะ รักหมอแจนน้อยๆ รักหมอแจนให้นานๆนะคะ วันนี้คลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ